โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ลากอยู่นะ นี่ผมเป็นคนขับนะทุกคน นี่ฮะข้างหลังฮะข้างหลัง สวัสดีครับทุกคนพบกับผม CaCoo Memory นะฮะ วันนี้ผมอยู่ที่ Watersport Bangtoei Riverside Homestay นะครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมอยู่ที่ Watersport Bangtoei Riverside ที่ทุกคนเห็นเป็นร้านกาแฟสไตล์มินิมอล น่ารักน่ารัก สามารถเข้ามาดื่มกาแฟได้ที่นี่ เหมาะสำหรับทุกคนที่อยากพักผ่อนในวันที่สบายๆ และผมได้ลองแล้วกาแฟรสชาติหอมและอร่อยมากๆครับ และก็ยังมีโฮมสเตย์ที่เป็นพูลวิลล่าใหญ่และสะอาดสามารถทำอาหาร มีห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำ และมีห้องนอนที่รองรับหลายๆท่านขนาดใหญ่ และเราสามารถเล่นกีฬาทางน้ำได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น eFoil บอร์ดไฟฟ้า หรือ Jetski พายเรือพายัพ ทุกอย่างครบและจบที่นี่ จะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลย
ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ เป็นพูลวิลล่าแล้วเราก็สามารถมาเล่นนี่นะฮะ Jetski ครับผม นี่ Jetski แล้วก็ที่ผมกำลังจะลงไปเล่นนะ เป็นอันดับแรกนั่นก็คือบอร์ดไฟฟ้านะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่บางเตย Water Sport Resort นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเล่น เครื่องเล่นอันนี้เป็นครั้งแรกครับทุกคน ตอนนี้เขาเรียกว่า eFoil ครับ นี่ฮะหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ครับทุกคน ก็คืออันนี้จะเป็นตัวบังคับนะฮะ เป็นตัวบังคับแล้วก็เราก็จะเกาะ อันนี้ลงไปนะครับ แล้วก็เราต้องทรงตัวเพื่อที่จะ รักษาระยะ แล้วก็ยืนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นดูก่อนครับ ว่าจะเป็นยังไงกับการเล่นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหแดดร้อนมากนะครับ เตรียมตัวลง
จับนี้ จับตรงนี้แล้วก็ นอนตัวไปแล้วก็ ไปเรื่อยๆแล้วก็ ยิงคันเร่งไปเรื่อยยิงไปเรื่อยๆแล้วก็
คันเร่งนี่คือแค่คันเร่งแต่ถ้าบังคับซ้ายขวาอยู่ที่เราเลย
การ ใช่คันเร่งอันนี้ อยู่ที่เราเลยการ balance ตัวเองแล้วเดี๋ยวพอเล่นสักพักหนึ่งจะรู้เลยว่าพอเริ่มชินแล้วเดี๋ยวค่อยๆยืน
โอเค
เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวแชมป์ลอง
เอาตัวพาดเข้าไปก่อน
ใช่พลาดไปเลย
โอเค
ค่อยๆไปก่อนค่อยๆไปค่อยๆไปโอเคค่อยโผล่ไปเอาให้ชินก่อน กดหน้าลงนิดนึง
สุดยอดครับ ทุกคนครับเป็นการ เปิดประสบการณ์ใหม่ในชีวิตผมแบบมากๆเลยนะครับกับเครื่องเล่น eFoil ครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าบอร์ดไฟฟ้านะครับทุกคนก็ คือผมเนี่ยครั้งแรกจริงๆนะพี่เขาแนะนำก็คือช่วงแรกก็คือให้เราเกาะ หา balance ก่อนครับทุกคน ก็คือเราต้องเกาะบอร์ดเงี้ยแล้วอันนี้ก็เจอเป็นที่บังคับนะครับทุกคนความยากของมันก็คือ ทุกครั้งที่เราจะยืนนะครับความเร็วแล้วก็น้ำหนัก balance องศาคือมันต้องได้ครับมันถึงจะยืนได้นะครับ แต่ว่าผมเพิ่งเล่นครั้งแรกไงทุกคนก็สภาพก็จะออกมาตามที่เห็นนะครับ แต่ถ้าคนที่เขาแบบ มีประสบการณ์เล่นบ่อยๆผมบอกว่าอันนี้เป็นอะไรเครื่องเล่นที่สนุกมากๆเลยขนาดแบบผมเล่นครั้งแรกยังสนุกขนาดนี้ทุกคนผมแนะนำให้ทุกคนแบบลองมาเล่นดูได้นะครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆชีวิตนะครับสำหรับใครที่แบบ เบื่อๆอยากหากิจกรรม advance อะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับน้ำไม่ว่าจะเป็น บอร์ดไฟฟ้าอันนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแบบ Jetski อะไรก็ มีหมดทุกอย่างเลยครับเดี๋ยวผมจะ ไปลองขับ Jetski ต่อนะครับว่าการขับ Jetski มันสนุกแค่ไหนนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรอชมกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เรากำลังเอา Jetski ลง แม่น้ำนะครับนี่ฮะทุกคน ก็จะมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับสำหรับหย่อนเจ้า Jetski ลงอย่างปลอดภัยนะฮะเวลาลงท่าน้ำนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน อ๋อโอเคฮะ ค่อยๆปล่อยลงมาครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่2นะครับ ทุกคนที่ผมกำลังจะลงไป ขับนะครับ Jetski ครั้งแรกนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับ ทุกคนเราก็ต้อง เล่นให้ครบนะครับ วันนี้แบบอากาศดีมากทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ5 โมงแล้วนะ แต่ว่าแดดดีมากเลยอะเหมือนตอนประมาณเที่ยงนะครับทุกคน
ว่าเดี๋ยวจะลงไปเคลียร์ผักตบให้ก่อนแล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้แล้วก็ให้ออกไปตรงนู้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูดไอ้นี่เข้าไปอ่ะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยขี่เรืออย่างนี้นะ <coughs> อันนี้คันเร่ง ขับรถ ก็เลี้ยวปกติเลยคันเร่งอันนี้คือถอยหลังมันจะถอยหลัง
ถอยหลัง
เร่งไปแล้วก็ไปเรื่อยๆเลย ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเราก็หลบอย่าเข้าพวกกองขยะอย่าเข้าพวกผักตบแล้วสมมุติถ้าเราตกน้ำปุ๊บมันจะมีเข้าด้านหลังที่เหยียบ
แล้วตกน้ำมีที่เหยียบ
ถ้าตกน้ำเนี่ยเหยียบมองแล้วก็โหนนี่ขึ้น
อ๋อ
แค่นั้นเอง
โอเคอันนี้ไว้ตกน้ำทุกคน โอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราจะไป have fun กัน ไปเลย ก็มาดิครับ Jetski ครั้งแรก ไปแล้ว ไปแบบง่ายกว่านะ เดี๋ยวเราจะปัดท้ายนะทุกคนนี่ปัดท้าย ไปไปไป very nice เดี๋ยวเราจะซ้อมปัดท้ายกันนะทุกคน อยากปัดท้ายตก ไปจ้ามาดิ ไหวป่ะน้องชาย สองปัดท้ายกันหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะปัดท้ายนะทุกคนไป แรงเหี้ยโคตรแรง วิ่งเป็นร้อยเลยอ่ะ
อันนี้เฟี้ยวเลยนะบอกให้แค่กีล่างเนี่ยยังไม่มีนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะฮะเราจะเอา Jetski ลากแพนะครับ เจ้าแรกในประเทศไทยตอนนี้ก็ กำลังผูกอยู่นะทุกคน นี่นะฮะ โอเคเรากำลังผูกแพอยู่นะครับ เอาไปช้าๆก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ผูกแพเรียบร้อยนะฮะ ผู้ประสบภัยข้างหลังสองท่านนะครับจะฝากชีวิตไว้กับผมนะฮะเรามาดูกันนะฮะว่าผมจะ <laughs> นี่ทุกคนเห็นปะข้างหลังเห็นปะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปกันนะทุกคน เป็นไงบ้าง ทุกคนดูข้างหลัง ดูข้างหลังผม นี่นะฮะ เจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยนะที่มีแพล่านะทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนะครับถ้าใครสนใจนะฮะแล้วก็ปักหมุดไว้ให้ด้วยนะครับทุกคน นี่ลากแพทุกคน นี่ บอร์ดไฟฟ้านะทุกคน ลากแพลากแพ ก็ เร็วมากไม่ได้นะถ้าลากแพก็อยู่ความเร็วประมาณ 20อะไรเงี้ยกำลังดีนะทุกคน โอเค Jetski ลากแพนะโอ้โห เจ้าแรกเลย เดี๋ยวเราจะกลับลำนะทุกคน เราจะกลับลำแล้ว นี่ ลากแพลากแพ โอ้ยขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะ ไปนะทุกคนนี่นะฮะ ผมก็กำลังขับอยู่นะทุกคน นี่คือข้างหน้านะฮะบรรยากาศ ประมาณนี้ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย ตกไปแล้วหนึ่ง สุดยอดไปเลยครับผม ไหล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  มันดิฟได้ด้วยมันดิฟได้ด้วย ดูข้างหลังดูข้างหลัง ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ดิฟนะฮะดิฟนะฮะจับแน่นๆนะ ข้างหลังไม่ไหวนะถึงก็ต้องเบรกนะทุกคน หรือว่าต้องเชือกยาวกว่านี้ นี่ฮะทุกคนนะเดี๋ยวเราลากต่อนะทุกคนลากต่อลากต่อ มีน้ำ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคประมาณนี้โอเค โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ลากอยู่นะนี่ผมเป็นคนขับนะทุกคน นี่ฮะข้างหลังฮะข้างหลัง ความเร็วก็อยู่ประมาณ40นะทุกคน เรียบร้อยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะสลับไปลงเขาเรียกอะไรนะ ลงแผ่ล่าง <laughs> นะฮะ
มันบ้างนั่งมันป่ะเหมือนกับนั่ง
เรามี
banana boat อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นั่งไง เราจะกระโดดไปเลยนะ โดดไปเลยได้ไหมเป็นกบเลยอะ
โดดเลยโดดเลยไม่ดึงไปเดี๋ยวจะได้เทียบข้าง
หมายถึงอันไหน
ดึงมา ไม่ใช่
ปัง
โอ้โห จะดึงเข้าหาเรือ ไม่ได้ให้โดด เดี๋ยวดึงให้มันประกบกันแล้วลงมา
โอ้ย โอ้ย
กระโดดทำไม
ช่วย โอ้ย โอ้ยจุกทุกคนจุกโอ้ผมจุก โอ้จุกมากตีมาดีเมื่อกี้นี้ แล้วเราต้อง ไป โอ้ย ดันไปเลยก็ได้พี่เดี๋ยวมันลากเองปล่อยไปเลยเดี๋ยวมันลากมันเอง ผมอยู่ข้างหน้าผมต้อง balance ยังไงอะ
เราจับหน้าอย่างเดียว
จับไอ้เนี่ยเหรอ เอาทุกคนเป็นมุมที่เรากำลังโดนลากอยู่นะ โอ้โอ้ โอ้ย นี่ทุกคน โอ้มันมากหน้าลอยหน้าลอย เป็นไงครับเป็นไงครับ
สบายครับ
ชิวชิว
อากาศเย็น
นี่ข้างล่างข้างล่าง
ใช่ ถ้าหน้ามึงเอียงแล้วมันมุดน้ำเมื่อไหร่คือจบเลย
มันร่อนมันร่อน
ถ้าแรงมากอ่ะแรงมากมันหน้ามันกด
ถ้าจะเอา balance เลยนะ
ต้องดูระดับความเร็ว
ห้ามเลย40 โอเคตอนนี้เราก็ลอยคออยู่กลางแม่น้ำท่าจีนนะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปนะครับเพราะว่ามีจระเข้นะ จระเข้ผมดูข่าวจระเข้หลุดทุกปี ใช่ไหมพี่มีจระเข้ปะที่นี่
โอ้ยโดนกินหมดแล้ว
โดนกินหมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ทุกคน ใช่เนี่ยเราเหลือกัน3 คนนะว่าจะรอดหรือเปล่า ที่เหลือคนที่โดนมาเล่นอ่ะโดนกินไปหมดแล้วนะพี่เขาบอก โอเค เหนื่อยเลย
ได้เพื่อน
ดุย โอ้ย ไป ไปทุกคน เรือลาก เรือลากเรือแพ พร้อมพร้อมพร้อม ประมาณนี้ ผมต้องนั่งเหรอ
ต้องนั่งกดตรงกลางให้มันให้หน้ามันลอย
เอาประมาณนี้ดีกว่า
หน้ามันไว้
ทุกคนเราจะนั่งประมาณนี้นะ เอาขาดามไว้นะส่วน บังคับเป็นเรืออีกทีนะเอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อ balance ความเร็วมันก็ได้อยู่นะทุกคน สนุกอยู่นะ แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเราต่อเชือกให้มันยาวกว่านี้หน่อย แล้วมันไม่โดนคลื่นตรงเนี้ยมันจะ เร่งความเร็วได้มากกว่านี้ ไม่ต้องกลัวร้อนนะทุกคนเพราะว่า <laughs> มีน้ำจากเรือ Jetski นะครับ บรรยากาศดีมาก เย้ คือแบบชิลเลยทุกคนเนี่ย มันไม่ได้อันตรายนะทุกคนอย่ากลัวนะเนี่ยผมปล่อยมือสองข้างเลยนะมันก็ยัง balance ได้มันก็ไปของมันได้เนี่ยทุกคนดู เพราะว่าเรามีร่มชูชีพอยู่แล้วนะทุกคน เราใส่ร่มชูชีพอะตกน้ำไปยังไงเราก็ไม่จมนะ เราไม่จมอยู่แล้วครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะ อยากจะมาเล่นนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็ผมอยากแนะนำให้มาลองดูนะที่นี่นะ นี่ ไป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  ลากกันยาวๆ อ๋อ ดีอะ วิวดี โอเค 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 โอ้ย โหบรรยากาศดีมาก แสงแดดก็ใกล้จะหมดแล้วนะ เมื่อกี้ผมก็ไปขับ บอร์ดไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ไปขับ Jetski นะฮะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะที่ผมจะ พักเหนื่อยก่อนนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศชิลๆด้วยการพายเรือ เดี๋ยวผมจะพายเรือพายยับเนี่ยทุกคนนะ ไปกลางแม่น้ำนะฮะ เพื่อ กินบรรยากาศสบายๆนะฮะวันนี้ ครับโอเค
ช่องนี้มัน ผมจะพุ่งไปแล้วนะ
โอเค
หนึ่ง หนึ่งสอง
โอเค
เบา
ไปพักตบ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
โอเค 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 โอ้ยหลอดแล้ว โอเคทุกคนรอดแล้ว โอ้ย เมื่อกี้ล่วงไปรอบหนึ่งนะคว่ำเลยนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็อยู่กลางแม่น้ำแล้วนะทุกคนเราก็จะพายแบบเก็บบรรยากาศชิลๆก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะฮะทุกคน เป็นอะไรที่ ค่อนข้าง ใจฟูมาก happy มากทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดูข้างหลังนะทุกคนเดี๋ยวนะ โอเค ตอนนี้ก็อยู่กลางแม่น้ำแล้วทุกคนนี่ผมอยู่กลางแม่น้ำทุกคนข้างหน้าด้านหน้าเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่โหแสงสวยมากทุกคนดู เรือก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วเราก็ใช้ไม้พายเนี่ย balance ซ้ายขวาทุกคน นะบรรยากาศดีปะ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดิน ลมแบบพัด ลอยตลอดนะ โอ้ยขยะขยะโอเคเก็บขยะมาก่อน โอเค สักครั้งหนึ่งทุกคนลองมาดูนะ Jetski บอร์ดไฟฟ้า กลับดีกว่า พายไวแล้วครับทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ขึ้นมา ท่าแล้วนะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนเห็น ว่ามันสนุกแค่ไหน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บนฝั่งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แสงพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ กับกิจกรรมวันนี้นะฮะที่ Watersport Bangtoei นะครับ Riverside Homestay นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือมีทั้ง ห้องพักเป็นพูลวิลล่านะครับ จากที่ชมเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ แล้วก็มีแบบที่ผมไปเล่นเมื่อกี้นั่นก็คือบอร์ดไฟฟ้านั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็มีเรือ Jetski นะครับ เมื่อกี้นี้นี่ก็ที่ผมไปขับไปฝึกขับ แล้วก็มีลากแพด้วยนะทุกคน แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เราก็พักผ่อนด้วยการเก็บบรรยากาศ ชิลๆสบายๆด้วยการ ออกไปพายเรือพายยับกินลมชมวิวจังหวะก่อนที่แสงพระอาทิตย์จะตกนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจนะครับ จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มากับครอบครัว มากับแฟน มากับเพื่อน มาทำกิจกรรม extreme อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างนี่นะทุกคนเข้ามากดดูได้นะครับทุกคน ผมที่สำคัญผมบอกเลยว่าโหราคาแบบเป็นมิตรมากๆเลยนะครับทุกคน คือคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงอ่ะ อยากให้ลองมาดูนะ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนทริปหน้าผมจะไปเที่ยวที่ไหนต่อนั้นนะครับ ก็ ติดตามกันต่อไปและลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีครับ